คุณหมอแล้วเขาก็เลยบอกว่า ถ้าเกิดว่ามันมีอาการอื่นร่วมด้วยหรือว่ามันเป็นหนักกว่านี้มันอาจจะเข้าข่ายของโรคแบบโรควิตกกังวลหรือถ้าหนักกว่านั้นก็คือไปทางโรคแบบโรคโฟเบียอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมไม่ถึงขนาดนั้นหรือเปล่าคะหมอ <laughs> ก็เลยแบบฮะมันจะเป็นโรคโฟเบียเหรอ ก็ไม่ใช่ไม่ได้ไปทางนั้นก็รู้สึกว่าโอเคก็มานั่งคุยมานั่งทำความเข้าใจกับหัวจิตหัวใจทำความเข้าใจกับความคิดคือตอนนั้นมันก็คงมีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่สามารถที่จะลงลึก ให้ทุกคนฟังได้นั่นแหละ ทำไมขึ้น theater ถึงชอบคลื่นไส้คะคือว่าจริงๆอ่ะ <coughs> เหตุมันเริ่มตั้งแต่แบบ สมัย ถ้าเริ่มหนักๆตอนแรกคือเริ่มตอนที่ปีที่เลือกตั้งครั้งแรกอะทุกคน ปีอะไร62เหรอใช่ไหม เป็นช่วงนั้นอะไรเงี้ยคือจะมีอาการแบบคลื่นไส้คือไม่ใช่เพราะว่าแบบท้องว่างหรือว่าแบบอาจจะตื่นเช้าอาจจะเกี่ยวก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีอาการแบบคลื่นไส้แล้วบางทีก็คือต้องเปิดฝาถังขยะแล้วก็แบบน้ำหูน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ย แล้วช่วงปีนั้นเป็นปีที่ก็พบพี่ที่เขาเป็นที่ปรึกษาที่ให้กับ member ที่เป็นแบบ นักจิตหรือว่าเขาเป็นนักจิตหรือเขาเป็นจิตแพทย์สักอย่าง คือมันจะเป็นอาการแบบว่า เหมือนตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรใช่ไหมเราก็คุยกับเขาว่าแบบเฮ้ยพี่มันมีอาการเป็นอย่างเงี้ยเราก็คุยกับเพื่อนเล่นๆว่าเฮ้ยหรือว่าเป็นโรคแพ้ theater <laughs> แบบ เจอเราคลื่นไส้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> สุดท้ายเหมือนก็คุยกันไปคุยกันมาแล้วก็ไป แบบเหตุการณ์ที่เกิดอันเนี้ย ที่เรารู้สึกคลื่นไส้เวลาเราก่อนจะขึ้น theater มันเกิดกับเหตุการณ์ในครั้งไหนบ้างคือเวลาปกติหลายคนอาจจะว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นอาการแบบอาการตื่นเต้นหรือเปล่าหรือว่า เพราะว่าเราต้องขึ้นเวทีอะไรใช่ไหมแต่ว่าเวลาแบบคือเราจะรู้ว่าอาการตื่นเต้นเรามันเป็นแบบไหนมันจะเป็นมวนท้องแล้วก็อ่ะใจเต้นอะไรเงี้ยอย่างเวลาแบบขึ้น Impact Arena หรือว่าแบบคอนพี่เบิร์ดที่ใหญ่ๆหรือว่าคอนแบบที่มีคนเยอะๆหรือตอนที่ไปบุรีรัมย์แล้วแบบต้องขึ้นเวทีคนเดียวอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นอีกอาการหนึ่งที่ไม่ใช่อาการคล้ายๆแบบนี้อะไรเงี้ย แล้วไม่ใช่ว่าไม่อยากขึ้น theater ไม่อยากเจอแฟนคลับอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะอยากเจอแฟนคลับเขาเวลาต้องได้ขึ้นไปแสดงบนเวทีแบบโรดโชว์หรือว่าคอนเสิร์ตหรือมีคอนเสิร์ตคือแบบ I like I love ชอบมากแต่ว่ามันจะเป็นเฉพาะที่ theater จนเหมือนก็คุยกันไปคุยกันมาจนแบบว่า ไปเจอเหตุการณ์ที่คล้ายแบบนี้ก็คือตอนก่อนที่จะไปนั่งฟังผลเลือกตั้งแบบว่า เหมือนก่อนที่เราแสดงคอนเสิร์ตเสร็จใช่ไหมคะแล้วก็เป็นช่วงที่เราเปลี่ยนชุดแล้วก็แบบ จะไปฟังผลเลือกตั้งครั้งแรกแล้วมันก็มีอาการคล้ายๆแบบนี้ ก็คุยกันไปมาจนไปเจอเหตุการณ์นั้นว่ามันคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกอาจจะเป็นเกี่ยวกับการแบบ เรากำลังจะไปเจอสภาวะที่เรารู้สึกว่าแบบเรากังวลกับมันหรือเรากดดันหรือเราแบบเครียด ใช่แบบไม่ใช่แค่การตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ เราอาจจะรู้สึก หรือเราเคยเจอสถานการณ์นี้แล้วเคยเจอ ยังไงอะเหมือนเข้าไปในสถานการณ์นี้เราเคยเจอกับสิ่งที่เรารู้สึกว่าแบบ ไม่โอเคหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ นั่นแหละ คุณหมอเขาก็เลยบอกว่า ถ้าเกิดว่ามันมีอาการอื่นร่วมด้วยหรือว่ามันเป็นหนักกว่านี้มันอาจจะเข้าข่ายของโรคแบบโรควิตกกังวลหรือถ้าหนักกว่านั้นก็คือไปทางโรคแบบโรคโฟเบียอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมไม่ถึงขนาดนั้นหรือเปล่าคะหมอ <laughs> ก็เลยแบบฮะเขาจะเป็นโรคโฟเบียเหรอ ก็ไม่ใช่ไม่ได้ไปทางนั้นก็รู้สึกว่าโอเคก็มานั่งคุยมานั่งทำความเข้าใจกับหัวจิตหัวใจทำความเข้าใจกับความคิดคือตอนนั้นมันก็คงมีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่สามารถที่จะลงลึก ให้ทุกคนฟังได้นั่นแหละ ใช่ อาจจะเป็นสิ่งลี้ลับหรือเปล่าเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ญาติหมอปลาหรือเปล่า <laughs> ก็คือ อาเจียนเวลาเจอสถานที่ ลี้ลับเนี่ย ไม่ลองนะคะโอ้โหก็เดี๋ยวสักพักละเล่าไปก็คือน้ำตาไหล <laughs> คุณหมีเป็นเมนมากปวดท้องโอ้น้อยโอ้ค่ะ หายาทานด้วยนะคะ แต่ไอ้โรคที่ไอ้ที่หนูแบบว่าอาเจียนหรือว่าแบบคลื่นไส้เวลาจะขึ้น theater อะไรเงี้ยมันก็ คือถามว่าช่วงหลังๆมันมีไหมมันก็มีแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้แบบว่าไม่สามารถขึ้นที่จะขึ้น theater ได้อย่างเวลาน้ำหนึ่งแบบว่าประกาศว่าเอ้ยมีปัญหาด้านสุขภาพอะไรเงี้ยก็จะเป็นในเรื่องของปวดท้องเมนแบบท่านเมื่อกี้ <laughs> ที่แบบว่าไม่สามารถที่จะขึ้น theater ได้จริงๆอะไรเงี้ยจนมาเจอยาที่เคยเล่าไปหลาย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 ไลฟ์แบบยายี่ห้อนึงที่แบบมันแรงหน่อยก็หายถ้าใครปวดท้องก็ลองแบบลองเปลี่ยนตัวยาที่กินดูนะคะ คิดถึงคุณหมีแซ่บๆบน theater โอ้ คิดถึงเหมือนกัน <laughs> อยากจะแบบว่าไป แสดงบนเวทีอยากจะไป dance ไปร้อง คิดถึงลูกสาวบนเวทีจังเลยค่ะ <laughs> เราไม่ได้ขึ้นแบบไม่ได้ขึ้น stage กันมานานมากๆมากๆแบบมากๆขึ้นครั้งล่าสุดก็คือตอนถ่าย ที่เป็น Asia Fest ใช่ไหมเป็นแบบ เป็นคอนเสิร์ตทิปแบบไม่มีคนดู <laughs> พี่ก็เป็น phobia นะมันรักษาได้แต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยใช่อะเขาก็บอกว่าแบบว่าคือหนูอันนี้หนูไม่ได้เป็นนะคะแต่ว่าแบบเขาบอกว่ามันก็ต้องใช้เวลาทำความเข้าใจแล้วก็เหตุการณ์อะไรที่เรารู้สึกว่าเราแบบ มันติดใจอยู่ในใจเราหรือว่าแบบสภาวะที่เรารู้สึกไม่ชอบหรือสภาวะที่เรารู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องใช้เวลาทำความเข้าใจแล้วก็แบบ ไงล่ะมันก็มีวิธีของมันอะไรอย่างเงี้ยใครเป็น ก็ ไม่ร้องไม่ร้องอย่าทักสิ <laughs> เอ้ยทุกคนอย่าทักดิ <laughs> ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะเอาเพลงอะไร อยากได้เพลงอะไร กอดเสาเถียงไม่เอานะ <laughs> ตอนแรกก็ว่าจะไม่เล่าแล้วแต่ว่า <laughs> คิดว่าไม่รู้สึกไม่ แต่พอเล่าแล้วก็เอ้า น้ำตารื่น <laughs> เพลงโคตรพิเศษนะเจ๊โอเพลงช้างยังร้องไม่ได้เลยตอนเนี้ย <laughs> มาคิดสโลแกนร้านดีกว่ากินง่ายตายไวมิติใหม่ของซูชิ <laughs> ก็คืออะไร แต่ว่าก็เป็นซูชิที่หาไม่ได้ตามทั่วไปนะ เพราะที่อื่นกินแล้วอร่อยที่นี่ก็คือกินแล้วอะไรกินแล้วตายไวมิติใหม่ของซูชิ คุณหมีดูโอลิมปิกอยู่ไหมดูอยู่ค่ะแต่ว่าหลังๆมาไม่ค่อยได้ดูแล้วอะ แต่ว่าแบบวอลเลย์บอลอะไรก็ยังดูอยู่164 ล้านวิวหมายถึงโดดิดงเลิศ เฮ้ยแล้วทำไมมันเป็นสีแดงๆอะ ร้องเพลงที่ดีดนิ้วว่าเพลงอะไรเนาะนึกไม่ออก ทานอส <laughs> ตาแดงใช่เพราะอะไรเพราะว่าซูชิ แซลมอนเมื่อกี้ <laughs> สีตก ขอพี่ก๊อตหนึ่งเมดเล่ไม่เอาร้องไม่เป็น ไม่สันทัด คุณหมีอวยพรวันเกิดย้อนหลังหน่อยครับ ขอให้ จะบอกขอให้ happy <laughs> ขอให้มีความสุขมากๆในวันเกิดนะคะแล้วก็ขอให้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยนะ ล้างมือหรือยังคะล้างแล้วค่ะ
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด